ทางพนักงานบอกว่า จะขอชงชาให้ แต่ผู้หญิงนะครับ หมายเลข5บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจัดการเอง ครับ ได้รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งท่านได้คำสั่งมาบอกว่าสำหรับตอนช่วงห่วงนี้ 11 โมงนะครับ ก็หายได้ชี้แจงนะครับ รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ ในท้องที่สน.ลุมพินีที่มีเหตุพบศพนะครับ 6 ศพที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าความคืบหน้าณวันนี้นะครับ จากการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ โดยร่วมกับทางกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ โดยท่านผู้บัญชาการไตรรงค์นะครับท่านผู้การวาทีผู้การพิสูจน์หลักฐานนะครับ ร่วมกับทางสตมนะครับ ก็คือท่านรองผู้บัญชาการเป็นตัวแทนของกองบัญชาการสตมนะครับ และท่านผู้การธีรเดชผู้การสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลและผู้การตำรวจนครบาล5พร้อมทีมงานสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนะครับ ขออนุญาตรายงานชี้แจงสำหรับความคืบหน้าด้วยความห่วงใยจากรัฐบาลนะครับ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ เพื่อป้องกันความสับสนนะครับ และความเข้าใจต่อกันนะครับ ว่าเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตไล่ไทม์ไลน์แต่ละเรื่องนะครับ ให้เข้าใจชัดเจน ถ้ามีประเด็นใดสงสัยก็ได้สอบถามภายหลังนะครับ ในเบื้องต้นนี้นำเรียนว่านะครับ จากการตรวจสอบข้อมูลตามที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ชี้แจงไปเมื่อคืนแล้ว ว่าเรามีการตรวจพบศพทั้งหมด 6 ศพนะครับ ภายในห้องพักห้องเลขที่ 502 ของโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจากการตรวจชันสูตรพลิกศพ รวมถึงการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดแล้ว รวมถึงทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับ ได้ทำการซักถามนะครับ พยานบุคคล ที่เกี่ยวข้อง และจากพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ รวมถึงญาติซึ่งได้มาพบเมื่อคืนนะครับ ของผู้ตายนะครับญาติผู้ตาย รวมถึงการตรวจจัดเก็บหลักฐานคือกระเป๋าเสื้อผ้าทั้งหมด 8 ใบ ได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ณ วันนี้ผมขออนุญาตสรุปว่าที่มาที่ไปของบุคคลทั้ง 6 คนดังกล่าวนะครับ รวมถึงข้อสงสัยว่าในบุคคลที่ 7 มีอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ ณ วันนี้ขออนุญาตนำเรียนแบบนี้นะครับ ในห้องที่เกิดเหตุนะครับ ห้องดังกล่าวห้องเลขที่ 502 นั้น เราพบศพทั้งหมด 6 ศพ ผมขอใช้เป็นเลขนัมเบอร์ 1 ถึง 6 นะครับ หมายเลข 1 ก็เราจะพบตรงประตูทางเข้านะครับ หมายเลข 2 เราพบในห้องนอน หมายเลข 1 เนี่ยเป็นผู้หญิงสวมเสื้อสีขาวนะครับ หมายเลข 2 เสื้อสีชมพูนอนอยู่ในห้องนอนนะครับ หมายเลข 3 เป็นผู้ชายนะครับ ก็คือวัยรุ่นหนุ่มนะครับ คนที่4นะครับเป็นผู้ชายนอนใกล้กันกับหมายเลข1ที่หน้าประตูนะครับหมายเลข5เป็นผู้หญิงนะครับก็นอนอยู่ที่โต๊ะกินข้าวนะครับหมายเลข6เป็นผู้ชายนอนเคียงข้างอยู่กับหมายเลข2นะครับซึ่งที่มาที่ไปของทั้ง6รายดังกล่าวนี้นะครับเราได้ตรวจสอบการเดินทางเข้าออกตรวจสอบประวัติการเข้ามาพักที่โรงแรมดังกล่าวนี้ปรากฏผลอย่างนี้นะครับ คนที่1นะครับก็คือผู้หญิงเสื้อสีขาวนะครับ พบว่านะครับมีอายุ 46 ปีนะครับเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ ครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะครับโดยสารการบินเวียดนามแอร์ไลน์ถึงกรุงเทพนะครับ 13.48 มาจากโฮจิมินห์นะครับ คนแรกเข้าวันที่ 2 จากโฮจิมินห์นะครับ มาถึงแล้วนะครับปรากฏว่าเดินทางเข้าเช็คอินเข้าห้องพักห้องเลขที่ 502 ห้องดังกล่าวนี้นะครับเสร็จแล้ววันที่ 13 กรกฎาคมย้ายไปห้อง 708 14 ก็ยังอยู่ห้อง 708 15 นะครับได้เวลาเช็คเอาท์ออกจากห้อง 708 นะครับ วันที่ 15 ดังกล่าวเนี่ยครับคือการลากกระเป๋ามารวมกันอยู่ที่ห้อง 502 หลังจากเช็คออกแล้วนะครับ วันที่ 16 เราพบศพนะครับนี่คือคนแรกก่อนนะครับ คนที่ 2 ครับ คนที่ 2 ก็เป็น สัญชาติเวียดนามเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูที่นอนอยู่เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับอายุ 47 ปีนะครับเดินทางเข้ามาตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะครับเวลาประมาณ 12.56 นะครับเคยเดินทางเข้าออกประเทศไทยทั้งหมด 17 ครั้งนะครับ วันที่ 2 เข้ามาพักที่ห้องเลขที่ 1215 นะครับ 13 ก็ยังอยู่ห้อง 1215 14 ย้ายไปอยู่ห้อง 709 15 อยู่ห้อง 709 15 นะครับเช็คเอาท์ออกและมารวมตัวกันที่ห้อง 502 ของวันที่ 15 นะครับขออนุญาตสรุปณเวลานี้นะครับซึ่งจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปแต่ณเวลานี้ยืนยันได้ว่า มีเพียงแค่ 6 คนที่เข้าไปในห้องพักของหมายเลข 502 และก็เสียชีวิต ไม่มีบุคคลภายนอกใดๆเข้าไปในยังห้องที่เกิดเหตุเลยเนื่องจากกล้องอยู่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับหลังจากที่เราได้รับแจ้งในวันที่ 16 นะครับช่วงบ่าย 4:30 นว่านะครับทางพนักงานโรงแรมเข้าไปตรวจสอบเนื่องจากว่าเลยเวลาเช็คเอาท์นะครับเสร็จแล้วก็มีการเรียกรปภ.เข้าไปดูรปภ.เขาใช้นะครับมือถือส่องไฟหาเข้าไปดูว่าพบมีคนส่องตรงประตูนะครับเห็นมีคนนอนอยู่นึกว่านะครับเป็นลมเขาก็ไปหาเครื่องที่ปั๊มหัวใจเพื่อจะมาช่วยเหลือ หลังจากนั้นนะครับก็ประตูด้านหน้าล็อกเขาก็บอกนะครับรปภ.ให้อ้อมไปข้างหลังซึ่งด้านหลังดังกล่าวนั้นเราทำการตรวจสอบแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วนะครับไม่พบมีบุคคลใดนะครับที่จะเข้าออกด้านหลังนอกจากตัวรปภ.ที่เข้าไป แล้วก็เข้าไปปั๊บก็ตรวจสอบประตูด้านหลังพบว่าไม่มีการล็อกไว้เขาเลยเข้าประตูด้านหลังได้แล้วก็เดินข้ามนะครับศพแล้วมาเปิดประตูด้านหน้าเพื่อให้ทางแม่บ้านและรปภ.หัวหน้ารปภ.เข้าไปตรวจสอบและก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งณวันนี้ก็ขอยืนยันแล้วว่านะครับเราพบ ศพทั้งหมด6ศพนะครับผู้ชาย3ผู้หญิง3ตามที่ผมนำเรียนไปและบุคคลที่7ที่ว่านี้นะครับกลับไปก่อนตั้งแต่วันที่10กรกฎาคมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในส่วนของเหตุพบศพครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนำเรียนว่าตามไทม์ไลน์นะครับตั้งแต่คืนวันที่14นะครับเราตรวจสอบพบว่านะครับ วันที่14นะครับที่เราจับภาพนะครับก็พบว่า ทั้งหมด นะครับที่ห้อง502คนที่เช่าพักก็คือผู้ หมายเลข5คือมิสเตอร์เชอรีนนะครับมิสเตอร์เชอรีน เป็นผู้หญิงที่อยู่ห้องนี้นะครับแต่ทั้ง5คน number 1 number 2 number 3 number 4 number 6ได้มาที่ห้องพักดังกล่าวตั้งแต่คืนวันที่14ช่วง5ทุ่มถึงเที่ยงคืน แล้วก็แยกย้ายกลับไปที่พัก วันที่15รุ่งขึ้น หลังจากทั้งหมดนะครับหมายเลข1หมายเลข6หมายเลข3นะครับหมายเลข4นะครับ check out และหมายเลข2 check out นะครับต่างคนก็ต่างลากกระเป๋ามาที่ห้อง502ผมขออนุญาตนำเรียนไทม์ไลน์ด้วยความชัดเจนจากภาพวงจรปิดว่านะครับ ทางห้องนะครับโดยผู้ชายคือหมายเลข4นะครับมีการสั่งอาหาร จาก โรงแรม นะครับพนักงานโรงแรมเรามาสอบปากคำแล้ว2ปากคนที่นำส่งอาหาร ยืนยันชัดเจนว่าสั่งอาหารตั้งแต่ 11.42 สั่งข้าวผัดนะครับ5จานก่อน นะครับสั่งต้มยำกุ้ง4สั่งผัดผัก4สั่งผัดผักบุ้ง1แล้วก็ชา ร้อนเป็นชาอังกฤษที่2กา พร้อม นะครับแก้วน้ำชา6ใบ นะครับนี่คือรอบแรกรอบถัดมาครับปรากฏว่าหมายเลข3นะครับได้โทรสั่ง ข้าวผัดเพิ่มอีก1จานเป็นจานที่6นะครับและขอให้มานำส่งที่ห้องตอนช่วง 14.00 น.นะครับ ซึ่งในส่วนนี้จากกล้องวงจรปิดยืนยันชัดเจนได้ว่าจับภาพว่า ตัวพนักงานได้เข้าไปที่ห้องในห้วงเวลาประมาณ 13.51 นะครับและออกมาเวลา 13.57 เข้าไปทั้งหมด 6 นาที ตอนเข้าไปพบแค่เพียงผู้หญิงหมายเลข 5 อยู่ที่ห้องดังกล่าวในการรับอาหารและก็เครื่องดื่มก็คือน้ำชา จุดที่เกิดเหตุเราจะเห็นมีโต๊ะสี่เหลี่ยมด้านในห้องพักพร้อมกับโต๊ะกลมที่วางอาหาร ตอนที่เข้าไปเขายืนยันได้ว่าเขานำอาหารทั้งหมดนะครับใส่ถังแล้วก็ไปวางไว้ที่โต๊ะสี่เหลี่ยม ส่วนนะครับชุดชานะครับทั้งแก้วทั้งกาน้ำร้อนที่เป็นกระติก2อันเขามาวางอยู่ที่โต๊ะกลมที่ปัจจุบันในภาพก็คือมีการวางอาหารอยู่ เพราะฉะนั้นสองคนนี้ใช้เวลาในห้องพักดังกล่าวประมาณ6นาทีแล้วก็ออกมา ตรงจุดนี้ครับ 13.57 เมื่อพนักงานออกมาแล้วผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ห้องคนเดียว ถัดมาครับ 14.03 6 นาทีหลังจากนั้น ผู้หญิงคนแรกก็คือหมายเลข1ลากกระเป๋า เข้าห้อง ถัดมาครับ 14.04 หมายเลข6คือเป็นสามีลากกระเป๋าเข้าห้อง ถัดมาครับ 14.08 อีก4นาทีต่อมานะครับ ผู้ชายหมายเลข4ลากกระเป๋าเข้าห้อง นะครับสรุป ตอนนี้ที่อยู่ในห้องก็มีหมายเลข5หมายเลข1หมายเลข6หมายเลข4นะครับปรากฏว่า 14.20 นะครับถัดมานะครับ ตัว นะครับ หมายเลข5หมายเลข4หมายเลข1นะครับและหมายเลข3นะครับได้มารวมต่อกันอยู่หน้าห้องหมายเลข3เนี่ย คืนนั้นนะครับวันรุ่งขึ้นตอนเช้าประมาณ9โมงหมายเลข3เข้ามาที่ห้อง502และประมาณเกือบ11โมงนะครับเขาก็กลับมาที่นี่อีก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการรวมตัวกันดังกล่าวนี้นะครับก็พูดง่ายๆว่าทุกคนนะครับ 14.12 14.13 ทุกคนมาอยู่ที่หน้าห้องพักแล้วนะครับในห้องพักดังกล่าวหมายเลข2ก็เข้าไปอยู่แล้วเรียบร้อย 14.17 ทุกคน นะครับจากการที่มาออยู่หน้าห้องเดินเข้าไปในห้องพัก หลังจากนั้นเราไม่พบ การเดินออกมาอีกเลยหลังจาก 14.17 ผมขอเรียนนำเรียนว่าณวันนี้นะครับในการตรวจสอบ นะครับสิ่งที่จากกองพิสูจน์หลักฐานและนิติเวช วันนี้ทางนิติเวชรอในการตรวจชันสูตรพลิกศพอยู่นะครับซึ่งต้องรอผลในห่วงบ่ายหรือพรุ่งนี้ต่อเนื่องนะครับในการตรวจอย่างละเอียดทุกเรื่องนะครับทุกอย่างทุกประเด็น ในส่วนการชันสูตรพลิกศพ ส่วนกองพิสูจน์หลักฐานณวันนี้นะครับในเบื้องต้นเดี๋ยวท่านผู้จัดการพถ.จะได้ชี้แจงแต่ผมขออนุญาตนำเรียนว่า ในเบื้องต้นนี้เราพบ นะครับ ที่ชานะครับที่ถ้วยชาที่เราเจอในห้องพักพบสารไซยาไนด์ แก้วทั้ง6ใบเราพบสารไซยาไนด์ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของฝ่ายสืบสวนสอบสวนณห่วงเวลานี้ขอยืนยันว่า ในการที่เราพบศพทั้งหมด6ศพแสดงว่า1ใน6นะครับหลังจากที่พนักงาน นะครับเสิร์ฟนำ ถ้วยชากับติกน้ำร้อน2อันนะครับแล้วก็ ถ้วยของโทษทีกานมแล้วก็ถ้วยกาน้ำชา2อันที่วางอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเดี๋ยวผมให้ภาพดู เข้าไปในห้องในห้วงเวลา 13.57 และออกมา นั่นคือจุดสตาร์ทอัพของเหตุการณ์ครั้งนี้ นะครับ ว่ามีผู้หนึ่งผู้ใด1ใน6นั่นแหละครับ ที่ ทำให้เกิดเหตุเรื่องนี้ขึ้น โดยใช้สารไซยาไนด์ นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง รวมถึงนะครับ เราได้ประสานงานสถานทูตทั้งสถานทูตเวียดนาม สถานทูตสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนก็มีทาง FBI เข้ามานะครับ ในการร่วมกันในการคลี่คลายในเรื่องคดีนี้ ให้เกิดความกระจ่าง ความโปร่งใสนะครับ อย่างถูกต้องและรัดกุม ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าผลการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดนะครับ ในห้วงบ่ายเกี่ยวกับเรื่องสารพิษนะครับ เดี๋ยวทางกรมพิสูจน์หลักฐานจะได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะครับ และในตอนการตรวจ DNA ลายพิมพ์นิ้วมือแฝงนะครับ ว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดในห้องพักดังกล่าวนี้ ในการจะก่อเหตุในเรื่องการผสมสารไซยาไนด์ดังกล่าวนั้นนะครับ ผมเชื่อว่านะครับทางพิสูจน์หลักฐานก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่ ก็ให้เวลากันส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งในความคืบหน้านะครับ ก็จะนำเรียนต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดของญาติพี่น้องนะครับ เมื่อคืน ก็ได้บอกสาเหตุในส่วนหนึ่งที่เขาติดใจนะครับ แล้วก็มีล่ามแปลเรียบร้อยว่า เบอร์ 5 กับเบอร์ 2นะครับ เบอร์ 2 คือผู้หญิงเนี่ยเสมือนเป็นเหมือนกับว่าเขาบอกว่า เป็นนายหน้าและมาชักชวนลงทุนนะครับ โดยทางฝ่าย สามีภรรยาคือเบอร์ 1 กับเบอร์ 6 เนี่ยได้ร่วมลงทุนไปทั้งหมด 10 ล้านบาทไทยนะครับ ได้มอบเงินให้กับผู้หญิงหมายเลข 5 ไปแล้ว และปรากฏว่าการดำเนินการมันยังไม่เป็นผลนะครับ ก็เลยมีการทวงถามมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนะครับ มีการนัดหมายจะไปเคลียร์กันที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่าติดขัดเรื่องการขอวีซ่า ก็เลยมีการนัดหมายมาที่เมืองไทย และมีการนัดหมายจะไปไหว้พระกันที่วัดยานนาวาด้วยนี่ข้อมูลจากฝั่งญาติ ซึ่งเราก็นำทำการสอบปากคำวันนี้ก็มาสอบเพิ่มเติม เพื่อทราบรายละเอียดทั้งหมด รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่จะเรื่องของญาติของเบอร์ 3 กับเบอร์ 4 นะครับ ซึ่งทางการสถานทูตสหรัฐนะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับ และเพื่อ การ ตรงๆคือการท่องเที่ยวนะครับ ของประเทศไทยที่สมบูรณ์ขอยืนยันว่าสำนักงานแห่งชาตินะครับ พร้อมในการใช้กำลังพลทุกสรรพกำลังและอุปกรณ์ทั้งหมดในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมืองไทย เพราะฉะนั้นเคสดังกล่าวนี้นะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวของบุคคลนะครับ ทั้ง 6 รายนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มีแก๊งหรือองค์กรอาชญากรรมใดๆนะครับ ที่จะมาผลักดันหรือให้มาก่อเหตุเกิดขึ้นในเมืองไทย ในเบื้องต้นนี้ขออนุญาตชี้แจงอย่างชัดเจนเบื้องต้นก่อนนะครับ ในส่วนรายละเอียดในความคืบหน้าต่อไปก็จะให้นำเรียนต่อไป ขออนุญาตเชิญทางผู้จัดการปภ.ต่อครับ
นะครับที่ทาง ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเรานะครับได้เข้าไปร่วมกันตรวจสถานที่เกิดเหตุกับทางพนักงานสอบสวนนะครับ เราก็ได้เก็บวัตถุพยานนะครับไปทำการตรวจพิสูจน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟนะครับกระติกชานะครับเราก็เก็บตัวอย่างของเหลวที่อยู่ในกระติกชา ขวดน้ำน้ำผึ้งนะครับ ของเหลวกล่องชาตามือทั้งหมดนะครับอันนี้เราเก็บไปเพื่อตรวจหาสารพิษนะครับ ส่วนการเก็บสารพันธุกรรม และลายนิ้วแฝง ตรงจุดต่างๆที่จะมีบุคคลไปจับสัมผัสเราได้ดำเนินการจัดเก็บไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ สำหรับผลการตรวจนะครับ ตามที่ท่าน รองลูกศิลป์ได้แจ้งให้ทราบนะครับว่าเราตรวจพบเบื้องต้นนะครับเป็นการตรวจเชิงคุณภาพนะครับยังไม่ได้ตรวจเชิงปริมาณวิเคราะห์ เชิงคุณภาพพบว่าเป็นสารไซยาไนด์นะครับอยู่ที่ ของเหลวในกาน้ำชานะครับ อยู่ที่คราบที่ติดอยู่ถ้วยกาแฟทั้ง6ถ้วย นะครับ แล้วก็รับทราบ จาก ที่เราเก็บตัวอย่างเลือดจาก ผู้ชายที่เสียชีวิตศพที่เสียชีวิตที่นั่งพิงกำแพงอยู่ ก็พบว่าเลือดมีส่วนผสมของ ไซยาไนด์ครับอันนี้ผลการตรวจเบื้องต้นส่วนผลการตรวจ เชิงปริมาณวิเคราะห์นะครับ ในเที่ยงนี้จะทยอยรายงานผลออกมา แล้วก็ ในตัวอย่างอาหารอื่นๆที่เราเก็บไปนะครับ ก็คงจะทยอยตรวจและมีผลออกมานะครับว่าพบอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็คงจะ ได้ทำความเข้าใจให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับว่าสาเหตุ ของการเสียชีวิตเนี่ย น่าจะมาจากอะไรนะครับแล้วก็เกิดจากคนกลุ่ม ที่อยู่ภายในที่เกิดเหตุเท่านั้นนะครับตามที่ท่านรองลูกศิษย์ได้ชี้แจงให้ทราบครับขอบคุณครับ
สารไซยาไนด์